ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าเราจะพาทุกคนไปเข้าชมนะครับแล้วก็รับทราบเกี่ยวกับประวัติของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานะครับครับพี่ยาวันนี้เราจะพูดถึงในมหาลัยของเราในด้านไหนบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็หลายด้าน
ครับพี่ยาหลายด้านแน่นอนครับโอเคครับถ้า ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
คือ
เราก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับจุดแรกก็คือ เริ่มมาจากวิทยาลัยวิชาการศึกษานะครับวิทยาลัยวิชาการศึกษาเนี่ยก็พัฒนามาจากโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูง ก็คือ ในเมื่อคือในยุคสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยของเรานะครับคือประสบปัญหาขาดแคลนครูแล้วก็วุฒิ ของครูเนี่ยคือวุฒิการศึกษาสูงครูก็คือปมหรือประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมถ้าพูดให้ภาษาคนได้เข้าใจนะครับก็คือประมาณว่าอนุปริญญา
ค่ะ
เผื่อบางคนไม่รู้อีกอนุปริญญาก็คือสูงกว่าปวช และม.6 แต่ต่ำกว่าปริญญาตรี
เรียนซึ่งเรียนกี่ปีคะ
ก็น่าจะประมาณ2 ปี2 ปีใช่ครับ2 ปีนะครับทีนี้ก็เลยมีการคิดว่า คุณภาพการศึกษาของไทยอ่ะล้าหลังกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก จึง คือไงครับ ด้วยความที่ว่าแล้วประกาศวิชาชีพเนี่ยประกาศนียบัตรวิชาชีพเนี่ย แบบถ้าเกิดอาจารย์หรือว่าครูคนไหนไปเรียนต่อคือไปเรียนต่อเสริมคือรับเรียนตั้งเรียกว่าอะไรล่ะตอนในระดับปริญญาตรีส่วนใหญ่ก็คือจะไป อยู่ในทางสาขาอื่นคือไปคือความรู้สาขาอื่นแล้วก็ลาออกจากราชการไปทำอาชีพอื่นแทนคืออาชีพที่จบจากสาขาที่เราไปเรียน ส่วนใหญ่ที่มันก็เลยเป็นปัญหา ดร.สาโรจน์บัวศรีก็เลยได้รับมอบให้มาชี้แจงกับรัฐบาลว่า เนี่ย เราควรที่จะแบบ เปิดสอนครูอ่ะ ให้ถึงระดับปริญญาตรีเลยดีกว่า เพื่อเป็นการแก้ปัญหานะครับแต่ในช่วงแรกที่ ดร.สาโรจน์เนี่ยได้ทำการเสนอพรบนี้เข้าไปก็คือ ในช่วงแรกนะครับก็ยังไม่ผ่าน ก็ยังมีการมีปัญหาอะไรหลายครั้ง จนกระทั่ง ในปี 2497 นะครับ คณะรัฐบาลก็ได้มีมติเห็นชอบ ออกพระราชบัญญัติวิทยาลัยวิชาการศึกษาขึ้นนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ลงพระปรมาภิไธยในวันที่ 16 กันยายน 2497 นะครับและต่อมา อาจารย์บุญทินอัตถากรนะครับอดีต ไม่ใช่อดีตครับขออภัยอธิบดีกรมการฝึกหัดครูนะครับณตอนรับแต่งท่านในตอนนั้นนะครับเป็นคณะกรรมการร่วม โครงการพัฒนาด้านการศึกษาได้มีแนวคิดว่า จะกระจาย โรงเรียนฝึกหัดครูเนี่ยไปสู่ภูมิภาคต่างๆนะครับโดย คือประมาณว่าให้ในแต่ละภาคเนี่ย มีวิทยาลัยเนี่ยคือวิทยาลัยเดียว นึกออกไหมครับ นึกไม่ออกก็ โอเคครับ
<laughs> ช่างมันเถอะค่ะ
นึกไม่ออก ก็ช่างมันเถอะครับก็ผ่านไปก็คือเหมือนว่าให้มีอยู่ แต่ละภาคมีวิทยาลัยเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางอ่ะศูนย์เดียวคือที่เกี่ยวกับการสอนบุคลากรครูสอนอะไรเกี่ยวกับการศึกษาแห่งเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงเกร็ดเล็กน้อยคือวิทยาเขต ของวิทยาลัยวิชาการศึกษาในแต่ละภาคกันดีกว่านะครับภาคเหนือเนี่ย ตอนแรกอ่ะจะก่อตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ในระหว่างที่กำลังจะก่อตั้งวิทยาลัยการศึกษาเนี่ยปรากฏว่ามีมหาวิทยาลัย น่าจะเป็นมช.ผมว่านะครับน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็คือกำลังก่อตั้งพอดีก็เลยได้ย้าย ไปก่อตั้งที่ จังหวัดพิษณุโลกแทนเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2510 ส่วนภาคใต้นี่ก็คือ จังหวัดสงขลานะครับย้ายวันไปก่อตั้งวันที่ 1 ตุลาคม 2511 ภาคตะวันออกก็คือจังหวัดชลบุรีก็คืออำเภอบางแสนนั่นเองคือ 8 กรกฎาคม 2498 ภาคอีสานก็คือจังหวัดมหาสารคาม 27 มีนาคม 2512 และภาคกลางก็คือบางเขนกรุงเทพมหานคร 27 มีนา 2512 นะครับ ดร.ไม่ใช่ครับอาจารย์บุญทินอัตถากรอธิบดีกรมการฝึกหัดครูเนี่ย ปรากฏว่าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดมหาสารคามคือท่านเกิดที่จังหวัดมหาสารคามเป็นคนในพื้นที่ ก็คือก็เลยได้มีแนวคิดว่า ต้องการให้การศึกษาเนี่ยพัฒนาชนบท โดยต้องรีบผลิต บุคลากรที่มีคุณภาพไปเพื่อแบบออกไป พัฒนาชาติพัฒนาด้านการศึกษาต่างๆนะครับ และเหตุผลหนึ่ง ที่ ด็อกเตอร์ไม่ใช่อาจารย์บุญทินเนี่ยอัตถากรเนี่ยหลงแต่ว่าด็อกเตอร์ตลอดเลย อาจารย์บุญทินเนี่ยนะครับ เลือกจังหวัดมหาสารคาม เป็นที่ตั้งวิทยาลัยก็เพราะว่า ภาคอีสานเนี่ยตอนแรกคือ เขามีโครงการว่าจะไปตั้งที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดหรือจังหวัดอุดรสองจังหวัดนี้แต่ปรากฏว่าในช่วงนั้นมันเกิด วิกฤตคือมันมีเหตุการณ์สงครามมันยังไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่เหนียวเข้าปาก ผมขออภัยนะครับ
โอเค
ครับก็มันยังไม่สงบแล้วในระหว่างเดียวกัน ก็พยายามเสาะหาด้วยว่าที่ไหนบ้างที่เหมาะจะตั้งเป็นวิทยาลัย ในขณะเดียวกันถ้าจะไปลงจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นก็มีมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้ว ก็เลย มาเลือกจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นผมจะนามว่าสะดือของอีสานนั่นแหละครับจังหวัดที่พวกเราทุกคนได้เรียนอยู่ที่นี่นะคือจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะครับ และในช่วงแรกของการก่อตั้งนะครับจะไม่พูดก็ไม่ได้ในช่วงแรกการก่อตั้งของมหาวิทยาลัยไม่ใช่ครับวิทยาลัยการศึกษานะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ล้มลุกคลุกคลานนะครับพี่ก็พี่ยาคุณก็เข้าใจว่าเรายังใหม่คือเราก็ยังแบบล้มลุกคลุกคลานกันแบบ
ใช่ใช่
อาคารก็ยังไม่พร้อม
ยังไม่มี
ยังไม่มีบุคลากรก็ยังไม่พร้อมอุปกรณ์ครุภัณฑ์ด้านการศึกษาก็ยังไม่พร้อม ก็เลย ต้องไปพึ่งพี่เลี้ยงเรียกว่าพี่เลี้ยงดีกว่านะครับพี่เลี้ยงก็คือวิทยาลัยครูมหาสารคามหรือราชภัฏมหาสารคามในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงอยู่ใกล้กันนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยรั้วก็ไม่มีก็แค่จะว่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าหากันได้ก็นั่นแหละครับคือที่น่าจะเป็นที่มาว่าทำไมถึงอยู่ใกล้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ราชภัฏมหาสารคาม <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรที่เปิดสอนในปีการศึกษาแรกในปี 2511 เนี่ยมี2สาขาวิชานะครับก็คือในของคณะศึกษาศาสตร์เรานะครับ ภาคภาษาอังกฤษกับชีววิทยา นะครับโดยเปิดรับนิสิตรุ่นแรกเนี่ยทั้งหมดนะครับ134 คนในปีการศึกษา 2511 ถึง 2515 เนี่ย เป็นนิสิตที่เลือกมาจาก เป็นนิสิตที่มีผลการเรียนในระดับดีมาก
ดีมาก
จากวิทยาลัยครูทั่วประเทศ นะครับมาศึกษาหลักสูตรปริญญาตรี2 ปีก็คือวิทยาลัยครูก็เอาคนเก่งๆจาก ง่ายๆครับ ราชภัฏเก่งๆจากราชภัฏแต่ละจังหวัดมาเรียนที่วิทยาลัยการศึกษานี้แล้วก็เรียนต่ออีก2 ปี
ปีนี้จบ
จบครับจบสิครับแล้วว่าใครจะเรียน4เรียน3ก็แล้วแต่ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับโอเคนะครับอันนี้คือแบบเรียนอย่างเข้มข้นหน่อยก็เลย3
เข้าใจค่ะ
ปี 4 ปีไปแต่ส่วนใหญ่ก็คือสมัยก่อนจะสอบแค่2
อ๋อ
ปีคือมาเรียนต่อแค่2 ปีแค่นั้นนะครับ ก็คือเป็นผลมาจากการเรียน การได้ใบประกอบวิชาชีพประโยคนั่นนะครับไปอะไรนะ ใบประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมมาแล้วทำให้แค่มาเรียนต่ออีกแค่2 ปีก็ สามารถรับวุฒิปริญญาตรี แล้วก็สอบบรรจุได้เลย นี่ครับ จนกระทั่ง ในปี 2512 นะครับมหาวิทยาลัยของเราก็ได้ ก็คือก่อสร้างเสร็จก็ย้ายจาก มหาวิทยาลัยพี่เลี้ยงวิทยาลัยพี่เลี้ยงก็คือราชภัฏ มาอยู่ในที่ตั้งปัจจุบันที่มอเก่า นะครับก็ และปี 2514 เนี่ยก็ได้ขอพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นพื้นที่ราชพัสดุของกองทัพอากาศนะครับ เพื่อมาสร้าง <laughs> เป็นอาคารเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นแล้วหอพักก็มอเราก็ยังใหม่นะครับก็ อะไรที่ ยืมกันได้เราก็ยืมขอกันก่อน
ประหยัดดี
ยืมประหยัดกันก่อนนะครับเราก็ค่อนข้างจะ
ค่ะ
ตามสไตล์เราแหละครับมอเรา ครับ จนกระทั่งนะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องพัฒนาในด้านต่างๆคือมีคณะอื่นขึ้นมาเพิ่มคณะต่างๆสาขาของคณะศึกษาศาสตร์ก็เริ่ม เยอะ ขยายสาขาไปหลายๆสาขานะครับจนกระทั่ง ครับพูดถึงเรื่องต่อไปก็คือ ยุคต่อไปก็คือยุคมาเป็นมสวมหาวิทยาลัยก็คือมสวสารคามนั่นเองครับ 28 มิถุนายน 2517 นะครับได้มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 91 ตอนที่ 112 นะครับ วันที่ 29 มิถุนายน 2517 เนี่ยได้รวมวิทยาเขตของวิทยาลัยวิชาการศึกษาทั้งหมด รวมเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และมหาวิทยาลัย ที่เป็นเรียกว่าในวิทยาเขตต่างๆก็คือจะใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและตามด้วยจังหวัดที่เป็นตั้งอย่างเช่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตมหาสารคามมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตบางแสน ก็ประมาณนี้นะครับ
เรามีภาพประกอบไหมคะ
นี่ครับเดี๋ยวเรา ให้ชม ไปเรื่อยๆครับ และ ก็โอนจากคือในวิทยาลัยวิชาการศึกษาเนี่ยคือสมัยก่อนคือสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็ไปสังกัดใหม่ก็คือสังกัดกระทรวง สังกัดทบวงมหาวิทยาลัยแทนนะครับ ศาสตราจารย์ดร.สุดใจเหล่าสุนทรนะครับอธิการบดีวิทยาลัยวิชาการศึกษาได้พยายามจะยกฐานะ วิทยาลัยให้เป็นมหาวิทยาลัย ก็คือท่านก็ได้ออกหนังสือปกขาวหนังสือปกขาวนี่คือหนังสือขาวนี่คืออะไรก็คือหนังสือที่ คล้ายๆกับว่าเป็นข่าวคือแบบว่าเนี่ยนะ เอามาให้อ่านว่าทำไมถึงอยากจะเลื่อนฐานะจากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเพราะอะไร ใจความตอนหนึ่งนะครับที่อยู่ในหนังสือปกขาวบอกไว้ว่าการศึกษาเนี่ยเป็นวิทยาลัยในความหมายของความ เข้าใจของคนทั่วไปก็คือไม่ใช่สถานศึกษาชั้นปริญญา ดังที่วิทยาลัยวิชาการศึกษาทำหน้าที่นี้อยู่จริงเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจอยู่นะครับก็คือ
ค่ะค่ะ
จึงเห็นสมควรที่ จะออกเอกสารชี้แจง ฉบับนี้เพื่อสร้างความเข้าใจถึงเหตุผล ที่ว่าทำไมถึงต้องยกฐานะจากวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ จนกระทั่งก็คือวันที่ 16 มกราคม 2517 มีมติยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยและประกาศใช้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 2517 ครับก็จบลงไปแล้วกับประวัติในขั้นต้นประวัติคือประวัติขั้นต้นจากที่เป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษามาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสารคามนะครับต่อไปก็จะพูดถึงเรื่อง การยกฐานะ ก็คือ เป็นวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเอกเทศนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ยาเป็นผู้พูดนะครับ
อืมใช่ค่ะ สำหรับมหาวิทยาลัยนะคะได้มีพัฒนาการตามลำดับขั้นตอนเงื่อนไขของเวลาในการสร้างความพร้อมต่างๆนะคะกระทั่งสามารถดำเนินการแยกมาเป็นเอกเทศ สำหรับ แยกเป็นเอกเทศนะคะ ภายใต้ชื่อที่มีชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมพุทธศักราช
สอง
2537 นะคะ <laughs> โดยมีพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่
ใช่
9 นะคะ ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งได้มีการประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 111 ตอนที่ 54 ค่ะ ค่ะก็นับว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะ ได้เป็นมหาวิทยาลัย ของรัฐแห่งที่ 22 ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับแนวคิดนะคะ ในการแยกตัวเป็นเอกเทศนั้น ได้เริ่มปรากฏขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2527 โดยดร.ถวิล และดาวันนะคะ รองอธิบดีเวลานั้นได้มีแนวคิดที่จะรวมสถาบันศึกษาระดับอุดมศึกษาหลักๆของจังหวัดมหาสารคามนะคะ เข้ามาเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่เกิดปัญหาติดขัด บางประการนะคะจึงไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะคะ <laughs> โอเค แล้วก็ในครั้งต่อไปนะคะ ในปีพ.ศ. 2531 นะคะ รองศาสตราจารย์วีระบุญยการจนะนะคะ ได้มีการนำเสนอแนวคิดที่จะแยกออกมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ในนามของสถาบันบัณฑิตศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน แต่ก็ให้เป็นสถานภาพในมหาวิทยาลัยอะค่ะ หากแต่ไม่อาจดำเนินการให้
ใช่ครับก็คือยังมีการคัดค้านอยู่ในบางส่วน
สำเร็จผลได้ หลายฝ่าย
หลายฝ่ายยังคัดค้านอยู่
ก็เลยไม่ทำไม่ได้นะคะ
ก็คือก็ตกไปประเด็นนี้ก็เลยตกไปครับ
ใช่นะคะจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2535 นะคะ เมื่อรองศาสตราจารย์ดร.จรูญคุณมี ได้ศึกษาแนวคิดที่จะแยกตัวนี้ออกอีกครั้งนะคะ แล้วก็เริ่มมีปรากฏการณ์เริ่มปรากฏผลชัดเจนขึ้น
ใช่
และมีนายสุเทพอัตถากรนะคะขออภัยค่ะ ซึ่งดำรงตำแหน่งในรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยในขณะนั้นนะคะ ได้การให้การสนับสนุนแนวคิดที่จะมีมหาวิทยาลัยในมหาสารคามค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้เริ่มมีการดำเนินการตั้งแต่แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำโครงการ แล้วก็คณะกรรมการร่างพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2535 นะคะ ค่ะ จากนั้นก็มีการดำเนินการตามขั้นตอน สามารถยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้ก็อยู่ในช่วงของรองศาสตราจารย์ดร.บุญชมศรีสะอาดนะคะ เป็นรองธิบดีนะคะขออภัยค่ะ เป็นรองธิบดี ซึ่งได้สืบสานดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยได้รับความร่วมมือกับทุกฝ่ายค่ะ ค่ะ ค่ะพี่มาร์ครู้ไหมคะว่ามหาวิทยาลัยเรานะคะ
ครับ
เริ่มแรกอยู่ที่ไหน
เอ้า
ที่ตั้งอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ที่ตั้งก็อย่างที่ทุกคนก็รู้นะครับที่เราไปเรียนวิชาคณะกับวิชา
ใช่ค่ะติดกับราชภัฏนั่นเองค่ะ
กันทุกวันนี้ ครับ
ที่ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเรียกว่ามอเก่า
ตรงตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เมืองเก่าใช่ครับ
ใช่ ในปัจจุบันไม่ใช่ อีกที่หนึ่งก็คือมอใหม่นั่นเองค่ะ เป็นศูนย์การบริหารงานตั้งอยู่ที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามนะครับ
ซึ่งมีพื้นที่ 1,300 ไร่ค่ะ
ครับในสมัยก่อนก็เป็นป่าโคกบ้านโดนป่าโคกบ้านโดนนะครับก็คือโคกป่าโคก
โคกค่ะโคก
ก็ทุก <laughs> ป่าเป็นป่าโคกก็คือหมายถึงว่า
ตายเยอะ
ก็เอาศพเอาอย่างไปเผากันนะ ครับอันนี้แบบเป็นเพราะว่าเขาเล่าว่ากันนะครับเขาเล่าว่ามา
ตอนนี้ก็เป็นป่านะคะเขียวขจี
เขียวขจีครับน้ำก็เขียวใสมรกตนะครับโดยเฉพาะข้างตึก
เป็นจังหวัดที่แบบ
RN นะครับเขียวใสมรกตดี
ค่ะ ค่ะ
ก็
เราอย่าพูดถึงมันเลยค่ะเรามาพูดเรื่องต่อไปดีกว่า
ครับโอเคครับ
ซึ่งมาพูดถึงตราประจำมหาวิทยาลัยนะคะคือตราโรจนากรที่มีความหมายว่าสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
เป็นรูปใบเสมานะคะรูปใบเสมา
ไปเสมา
ภายในมีภาพของ
ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ
ใช่ ภายในก็มีรูปภาพขององค์พระธาตุนาดูนนะคะด้านล่างเป็นสุริยะรังสีที่แผ่ขึ้นจาก ผ้าลายกิจผ้าลายกิจ
ถ้าอะไรคิด
ซึ่งเป็นอยู่เหนือของคำบาลีที่ว่า พหุนังปัญชิโตชีเว
ครับ
มีความหมายว่า
ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชนครับ
ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชน ค่ะเรามาดูความหมายขององค์ประกอบต่างๆเลยครับใบเสมาก็หมายถึงภูมิปัญญาพระธาตุนาดูนก็หมายถึง คุณธรรมความดีค่ะสุริยะรังสีก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ความเจริญรุ่งเรือง
ลายกิจนะคะลายกิจบ้านเราก็หมายถึงภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมแห่งอีสานค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ใช่
จังหวัด
ความหมายโดยรวมมันก็คือความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นผลมาจากความรู้และคุณธรรมผสมผสานเป็น ภูมิปัญญาแห่งท้องถิ่นอีสานค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดต้นไม้ประจำจังหวัด
ต้นไม้
ต้นไม้ประจำ
ต้นประจำมหาวิทยาลัยก็คือต้นราชพฤกษ์นะครับช่อราชพฤกษ์ไม่ใช่ต้นตีนเป็ดที่เราเห็นกันอยู่ตรงอาคารพละไม่ใช่นะครับมัน
มหาวิทยาลัย เบอร์ ดอก เยอะเยอะมากค่ะ
ก็คือมันเป็นพืชโตเร็วไม้โตเร็วก็
ให้ลมเงาดี
เลยนิยมปลูกกันนะครับแล้วราชพฤกษ์นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของมอเรา
เรียกว่าต้นคูณนั่นเองนะคะ
ต้นจอกคูณนะครับ
สีเหลืองเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
สีเหลืองๆนั่นแหละครับ
สีประจำมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็คือสีเหลืองและสีเทาสีเหลืองมีความหมายว่าความเจริญรุ่งเรืองความดีงามความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่ อืม
ส่วนสีเทาก็หมายถึงความคิดหรือ สติปัญญานั่นเองค่ะเมื่อนำมารวมกันก็จะมีความหมายที่ว่าการมีปัญญาและความคิดที่ดีงามอันนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ใช่ครับ แล้วจุดที่สำคัญก็คือในทุกๆวิทยาเขตที่เป็นวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในอดีตนะครับ ก็จะมีคือหลังจากที่ยกฐานะคือแยกตัวเป็นเอกเทศแล้วเนี่ย ก็จะมีการนำสีสีหนึ่งไปเป็นสีประจำของทุกมหาวิทยาลัยที่ก่อนที่ได้รับการแยกเป็นเอกเทศแล้วอย่างเช่นมหาวิทยาลัยของเราก็จะเอาสี
อ๋อ
ก็คือส่วนใหญ่คือเอาสีเทา ไปเป็นหลักแล้วก็เอาสีอื่นมา
สีเทานี่มาจากมสว
ใช่มสวมสวคือสีประมาณอะไรก็คือสีเทาแดงนะครับเขตที่แยกไปก็คือสมัยก่อนก็คือจะมีสีเดียวมีสองสีแค่สีแค่เทากับสีแดงไปมาพอแยกเป็นประเทศแล้ว ก็คือยังไม่ลืมว่าณวันหนึ่งเราเคยรวมกันเป็นหนึ่ง
เออ
ไม่ได้เดียวกัน ก็คือยึดเอาสีเทาจากวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยมาเป็นสีหลัก แล้วก็ เติมด้วยสีของ มอที่ตัวเองคือมอที่ก่อตั้งใหม่
อืมอืม
เหมือนอย่างเราก็ เหลืองเทา มอบุรพาแสก เหลืองทอง
อืม
เอ้ยเทาทองเทาทองเทาทองมอบุรพาเทาทอง ส่วนมอนเรศวร เทาเสก เทาเสก
ไม่ใช่แดง
สีมอนเรศวรมันจะสีแดงที่ไหนล่ะสีเทาเอ้ยสีแสดโอเค
อืม
ก็เป็นเกร็ดความรู้น้อยอาจจะผิดก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่ยาก็เพิ่งแย้งมาอาจจะไม่จริงก็ได้ครับแต่ถ้าเกิด
ค่ะ อ๋อ
ยังไงผมจะหาข้อมูลมาประกอบด้านล่างอีกทีว่าถูกไหมนะครับ
มาพูดต่อดีกว่า วาทกรรมอัตลักษณ์ประชาคมนะคะ ของมหาวิทยาลัยเราก็คือ ลูกพระธาตุนาดูนดอกคูณผลิช่อมอน้ำช
ดอกคูณผีช่อม หน้ามอน้ำชี
ี ศรีโรจนากร
ศรีโรจนากรนะครับ
<laughs> โอเค จากนั้นเราพูดเรื่องต่อไปกันเดี๋ยวค่ะ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนะคะ ได้มีการเปิดสอนหลักสูตรและสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วย
18 คณะ2 วิทยาลัยครับ2วิทยาลัยที่ว่าก็คือมาวิทยาลัยการเมืองการปกครองกับ
18คณะ 2วิทยาลัย และดุริยางค์
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นั่นเองครับ
อ่า 18คณะก็จะมี คณะแรกเลยลืมไม่ได้คณะศึกษาศาสตร์
คณะ ศาสตร์คณะศาสตร์ของเรานะครับ
เรา
ศาสตร์
<laughs> ค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ
คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยี คณะการบัญชีและการจัดการ คณะ เภสัชศาสตร์นะคะ
ศาสตร์
วิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมผังเมืองนฤมิตศิลป์นะคะ คณะวิทยาการสารสนเทศไอทีนั่นเอง คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ คณะการท่องเที่ยวการโรงแรม คณะแพทยศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะ คณะวัฒนธรรมศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์ค่ะ
คณะน้องใหม่
น้องใหม่ค่ะ
<laughs> ซึ่งมี ตึกคณะอยู่ที่ตึก RN ชั้น 4 นะครับก็อย่างที่คนเราพวกเราก็รู้กันนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เออไม่ใช่สิ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้เปิดเป็นระดับประถมและระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามในพื้นที่เรานี่เองนะคะ
ทั้งฝ่ายมัธยมและฝ่ายประถมนะครับฝ่ายประถมก็อย่างที่เรารู้กันครับอยู่ในพื้นที่ในเมือง
อืม <laughs> ค่ะ
ส่วนฝ่ายมัธยมก็จะอยู่เขตขามเรียงเรานี่เองครับ
เอาใหม่ ใช่ เปิดสอนในปีการศึกษา 2540 นะคะยังได้ขยายการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโทไปยังวิทยาเขตนครพนม และศูนย์พัฒนาการศึกษาอุดรธานีนะคะ โดยระบบทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะ
ครับ
อ่า